จะเป็นอย่างไรถ้าต้นไม้ทั้งป่าพร้อมใจกันโค้งงอไปในทิศทางเดียวกันอย่างเป็นปริศนา นี่คือป่าสนที่แปลกที่สุดในโลก และไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนบอกได้ว่า ใคร หรืออะไรที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ ในป่าทางตะวันตกของโปแลนด์มีต้นสนประมาณ สี่ร้อย ต้นที่เติบโตขึ้นมาด้วยรูปร่าง ที่ประหลาดสุดๆครับลำต้นของพวกมันไม่ได้พุ่งตรงขึ้นฟ้าเหมือนต้นไม้ทั่วไป แต่กลับโค้งงอไปทางทิศเหนือเกือบ เก้าสิบ องศาก่อน จะพุ่งกลับขึ้นไปด้านบนอีกครั้งที่น่าทึ่งคือพวกมันทุกต้นโค้งงอในระดับความสูงที่เท่ากัน และหันไปทิศเดียวกันแป๊ะๆราวกับถูกกำหนดไว้ด้วยไม้บรรทัดครับ มีการพยายามหาคำตอบมากมายครับ บางคนบอกว่าที่นี่อาจมีแรงดึงดูดผกผันที่ดึงต้นไม้ให้งอลง แต่ทฤษฎีนี้ก็ปัดตกไปเพราะต้นไม้รอบๆกลับตรงแป๊ะหรือจะเป็นเพราะพายุหิมะพัดถล่มจนต้นไม้งอตั้งแต่ยังเล็ก แต่ถ้าเป็นพายุจริงทำไมถึงมีแค่สน สี่ร้อย ต้นนี้ที่โดนละทฤษฎีที่คนเชื่อมากที่สุดคือเรื่องของมนุษย์ ครับว่ากันว่าชาวนาในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ อาจจะแอบดัดต้นไม้ไว้เพื่อทำเฟอร์นิเจอร์หรือต่อเรือแต่สงครามโลกครั้งที่สองก็ทำให้ความลับนี้หายไปพร้อมกับผู้คนในหมู่บ้านครับ แต่นักวิชาการหลายคนแย้งว่าลำต้นที่งอนั้นไม่มีรอยแผลจากการถูกดัด หรือรอยเครื่องมือใดๆเลยครับ มันดูเหมือนพวกมันจงใจเติบโตขึ้นมาแบบนั้นเองมากกว่าป่าแห่งนี้ จึงยังคงเป็นปริศนาที่ข้ามกาลเวลามานานเกือบศตวรรษต้นสนเหล่านี้ เหมือนเป็นพยานที่พูดไม่ได้ว่ามีบางอย่างที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ หรืออาจจะเป็นฝีมือของบางสิ่งที่ไม่ได้มาจากโลกนี้ที่มาทิ้งสัญลักษณ์ไว้ผ่านต้นไม้กันแน่ ธรรมชาติกำลังพยายามบอกอะไรเราหรือมนุษย์เราเองที่พยายามท้าทายธรรมชาติ คุณคิดว่าป่าคดแห่งนี้เกิดจากฝีมือคนหรือพลังงานบางอย่างที่เรายังมองไม่เห็น คอมเมนต์บอกเรื่องไม่เล่าหน่อยครับแล้วไปต่อที่อันดับที่หกก้อนหินที่เดินได้เองกลางทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุด คุณเคยเต้นจนเหนื่อยไหมครับ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าคุณหยุดเต้นไม่ได้ และต้องเต้นต่อไปเรื่อยๆจนหัวใจวายตาย นี่คือเรื่องจริงของโรคระบาดที่รักษาไม่ได้ด้วยยาแต่ต้องใช้ความตายเป็นจุดจบ ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งห้าหนึ่งแปด ณ เมืองสตราสบูร์กประเทศฝรั่งเศส จู่ๆหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อฟราว ทรอเฟีย ฟราวทรอเฟีย ก็เดินออกมากลางถนนแล้วเริ่มเต้นอย่างบ้าคลั่งครับ เธอเต้นติดต่อกันนานถึง หก วัน โดยไม่กินไม่นอนและไม่มีเสียงดนตรีประกอบ แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือภายในหนึ่งสัปดาห์มีชาวเมืองอีกกว่า สามสิบ คนเข้ามาร่วมวงเต้นกับเธอ และในหนึ่งเดือนจำนวนคนเต้นก็พุ่งสูงถึง สี่ร้อย คน ทั่วทั้งเมืองเต็มไปด้วยเสียงฝีเท้าที่เหยียบย่ำลงบนพื้นจนเลือดนอง เหล่านักบวชและหมอในยุคนั้นต่างมืดแปดด้านครับ พวกเขาคิดว่าวิธีรักษาคือต้องให้คนเหล่านี้เต้นให้สุดเหวี่ยง จนกว่าจะหายเหนื่อยไปเอง พวกเขาถึงขั้นจ้างนักดนตรีมาบรรเลงและสร้างเวทีให้เต้นกันกลางเมือง แต่มันกลับยิ่งทำร้ายครับผู้คนเริ่มล้มตายไปทีละคนจากการเหนื่อยล้าอย่างรุนแรงเส้นเลือดในสมองแตก และหัวใจวายมีรายงานว่าในช่วงที่ระบาดหนักที่สุดมีคนตายจากการเต้นสูงถึงวันละ สิบห้า คน โดยที่พวกเขายังคงสะบัดแขนขาไปมาทั้งน้ำตาและความเจ็บปวด จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนครับว่าเกิดจากอะไร บางทฤษฎีบอกว่าพวกเขาอาจจะกินเชื้อราจากข้าวไรที่มีฤทธิ์คล้ายยาหลอนประสาทเข้าไป แต่ทฤษฎีนี้ก็ถูกตีตกเพราะยาหลอนประสาทไม่น่าจะทำให้คนเต้นต่อเนื่องได้นานหลายสัปดาห์ขนาดนั้น หรือจะเป็นอุปทานหมู่ Mad Hysteria จากความเครียดสะสม แต่ทำไมต้องเป็นการเต้น ปริศนาแห่งสตราสบูร์กยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ว่าอะไรกันแน่ที่เข้าสิงจิตใจของคนนับร้อยให้เต้นไปสู่ความตาย ถ้าจู่ๆร่างกายคุณขยับเองไปตามจังหวะที่ไม่มีใครได้ยิน คุณจะมั่นใจได้ยังไงว่านั่นคือความสุขไม่ใช่จุดเริ่มต้นของจุดจบ คอมเมนต์บอกเรื่องไม่เล่า หน่อยครับแล้ว เตรียมพบกับที่สุดของความลึกลับอันดับที่หนึ่ง ชายผู้เดินทางมาจากประเทศที่ไม่มีอยู่จริงบนแผนที่โลก เหล็กชนิดไหนกันที่ตั้งตากแดดตากฝนนานกว่า หนึ่งพันหกร้อย ปีแต่กลับไม่มีสนิมก่อเลยแม้แต่นิดเดียว นี่คือเทคโนโลยีโบราณที่วิศวกรยุคปัจจุบันยังต้องทึ่งจนหาคำตอบไม่ได้ ใจกลางกุตุบมีนาในกรุงเดลีประเทศอินเดียมีเสาเหล็กต้นหนึ่งสูงกว่า เจ็ด เมตร และหนักกว่า หก ตันครับ มันถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าจันทคุปต์ที่สองแห่งราชวงศ์คุปตะตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่สี่ตามหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปแล้วเหล็กที่ตั้งอยู่ในที่โล่งแจ้งเจอกับมรสุม และความชื้นสะสมยาวนานนับพันปีแบบนี้มันควรจะผุพังกลายเป็นผงไปนานแล้ว แต่เสาเหล็กต้นนี้กลับยังคงสภาพสมบูรณ์เหมือนเพิ่งสร้างเสร็จ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามนำตัวอย่างเนื้อเหล็กไปวิจัยครับ และพบสิ่งที่น่าตกใจ คือมันทำจากเหล็กที่มีความบริสุทธิ์สูงมาก และมีส่วนผสมของฟอสฟอรัสในปริมาณที่พอเหมาะพอดีจนสร้างชั้นฟิล์มบางๆที่ชื่อว่ามิซาวิไอมิซออิตขึ้นมาปกคลุมผิวเหล็กไว้ทั้งหมดฟิล์มนี้แหละครับที่ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันสนิมชั้นยอดแต่คำถามสำคัญคือคนโบราณเมื่อ หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนรู้จักวิธีการถลุงเหล็กที่ซับซ้อนขนาดนี้ได้อย่างไร มีการวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นความบังเอิญในการเลือกใช้แร่เหล็ก แต่การจะทำให้สัดส่วนฟอสฟอรัสออกมาแป๊ะขนาดนี้ในยุคที่ไม่มีห้องแลบเคมีเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากครับ บางคนถึงขั้นตั้งสมมติฐานว่านี่อาจเป็นความรู้ที่สืบทอดมาจากอารยธรรมที่สาบสูญหรือแม้แต่เทคโนโลยีจากนอกโลก เพราะแม้แต่วิศวกรรมระดับโลกในปัจจุบัน หากจะสร้างเหล็กที่ทนทานต่อสนิมขนาดนี้ โดยไม่ใช้สารเคมีเคลือบผิว ก็ยังทำได้ยากมากครับ หรือความรู้ของบรรพบุรุษเราจะก้าวไกลกว่าที่เราจินตนาการไว้ คุณคิดว่าเสาต้นนี้คือความบังเอิญ หรือความตั้งใจของยอดวิศวกรโบราณ คอมเมนต์บอก เรื่องไม่เล่า หน่อยครับแล้วไปต่อที่อันดับที่แปด เสียงลึกลับจากใต้สมุทรที่ดังไปไกลครึ่งโลก จะเป็นอย่างไรถ้าท้องฟ้าเหนือบ้านคุณมีดวงไฟประหลาดปรากฏขึ้น แทบทุกคืน ทั้งบินโฉบไปมาพุ่งด้วยความเร็วสูงหรือแม้แต่ลอยอยู่นิ่งๆนานนับชั่วโมง นี่คือปรากฏการณ์เฮสเตเลนแสงปริศนาที่วิทยาศาสตร์ยอมแพ้มานานกว่า สี่สิบ ปี ในหุบเขาเฮสเตเลนประเทศนอร์เวย์ตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นต้นมาชาวเมือง ต้องพบกับเหตุการณ์ประหลาดครับมีดวงไฟหลากสีทั้งขาวเหลือง และแดงปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าบางครั้งมันมีขนาดใหญ่ เท่ารถยนต์ลอยนิ่งๆอยู่เหนือพื้นดิน หรือบางครั้งก็พุ่งผ่านหน้าต่างบ้านชาวบ้านด้วยความเร็วที่เครื่องบินรบยังทำไม่ได้ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยมากจนบางสัปดาห์โชว์ตัวถึง ยี่สิบ ครั้งเลยทีเดียวครับ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกตื่นตัวมากครับจนมีการตั้งโครงการเฮสเตเลนเพื่อติดตั้งกล้องและเซ็นเซอร์ตรวจจับแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพวกเขาพบสิ่งที่น่าทึ่งคือแสงเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากเครื่องบินดาวเทียมหรือแก๊สไข่เน่าตามธรรมชาติ เพราะมันสามารถปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาได้ และที่ประหลาดที่สุดคือเมื่อนักวิทยาศาสตร์ยิงแสงเลเซอร์ใส่ดวงไฟเหล่านั้น พวกมันกลับตอบสนอง โดยการกระพริบแสงกลับมาราวกับว่ามันมีสติปัญญาครับ มีการสันนิษฐานว่าหุบเขานี้อาจทำหน้าที่เหมือนแบตเตอรี่ขนาดยักษ์ย้าย เพราะมีแร่ธาตุและแม่น้ำที่เป็นกรดไหลผ่านจนสร้างไฟฟ้าสถิตในอากาศได้ แต่ทฤษฎีนี้ก็ยังอธิบายไม่ได้ครับว่าทำไมแสงถึงขยับทิศทางได้เหมือนมีคนควบคุม หรือทำไมบางครั้งมันถึงตรวจจับได้ด้วยเรดาร์แต่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ความลึกลับนี้ทำให้เฮสเตเลนกลายเป็นพิกัดยอดฮิตของเหล่านักล่า ยู เอฟ โอ ทั่วโลกที่เชื่อว่าที่นี่คือประตูมิติ หรือสถานีเติมพลังงานของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ถ้าคุณเห็นแสงนี้ลอยอยู่หน้าบ้านคุณจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย หรือจะรีบปิดไฟซ่อนตัว คอมเมนต์บอก เรื่องไม่เล่า หน่อยครับแล้ว เตรียมพบกับรองแชมป์อันดับที่สอง โรคระบาดลึกลับที่บังคับให้คนทั้งเมืองเต้นจนตาย คุณจะเชื่อไหม ถ้ามีคนถูกแช่แข็งจนร่างกายแข็งเป็นก้อนหินหัวใจหยุดเต้น แต่เมื่อน้ำแข็งละลายเธอกลับลุกขึ้นมามีชีวิตได้อีกครั้ง นี่คือปาฏิหาริย์ที่วงการแพทย์ยังหาคำตอบไม่ได้ เหตุการณ์เกิดขึ้นในคืนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่มินนิโซตาสหรัฐอเมริกาครับ จีนฮิลเลียต หญิงสาววัย สิบเก้า ปีประสบอุบัติเหตุรถตกหลุมหิมะท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ สามสิบ องศา เธอตัดสินใจเดินเท้าเพื่อหาความช่วยเหลือแต่กลับล้มลงหน้าบ้านเพื่อนคนหนึ่งร่างของเธอถูกทิ้งไว้กลางหิมะนานกว่า หก ชั่วโมงจนกระทั่งเพื่อนมาพบเธอในตอนเช้าในสภาพที่แข็งจนไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไปครับ เมื่อเธอถูกส่งตัวถึงโรงพยาบาลแพทย์ถึงกับช็อกครับเพราะร่างกายของจีนแข็งมากจนไม่สามารถเจาะเข็มฉีดยาเข้าผิวหนังได้ ผิวของเธอซีดเป็นสีเทาดวงตาเบิกโพรงและแข็งค้างหมอบอกว่าอุณหภูมิร่างกายของเธอนั้นต่ำเกินกว่าที่เครื่องวัดจะจับได้ และตามทฤษฎีการแพทย์เธอควรจะตายไปนานแล้ว เพราะอวัยวะภายในต้องถูกน้ำแข็งทำลายจนแหลกละเอียดไปหมด แต่หมอก็ยังลองใช้ผ้าห่มไฟฟ้าห่อร่างเธอไว้เพื่อรอดูผลสุดท้าย และแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดครับหลังจากผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ร่างกายของจีนเริ่มละลายเธอเริ่มขยับตัวและร้องขอขอความช่วยเหลือสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์มึนตับที่สุดคือ เธอไม่มีรอยโรคจากการถูกหิมะกัด frostbite เลยแม้แต่นิดเดียวทั้งที่เนื้อเยื่อควรจะตายไปแล้วจีนหายเป็นปกติและออกจากโรงพยาบาลในเวลาเพียง สี่สิบเก้า วันวงการแพทย์พยายามอธิบายว่าอาจเป็นเพราะแอลกอฮอล์ในเลือดหรือสัญชาตญาณเอาตัวรอดขั้นสุดแต่ไม่มีทฤษฎีไหนอธิบายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทำไมเซลล์ของเธอถึงไม่แตกสลายจากการแช่แข็ง จีนฮิเลียดกลายเป็นปริศนาที่ยังมีลมหายใจจนถึงทุกวันนี้คุณคิดว่าร่างกายมนุษย์ซ่อนพลังลึกลับอะไรไว้อีกที่เรายังไม่รู้คอมเมนต์บอกเรื่องไม่เล่าหน่อยครับแล้วไปต่อที่อันดับที่เก้า เสาเหล็กอมตะที่สนิมไม่เคยกล้ำกลาย คุณจะทำอย่างไรถ้าจู่ๆท้องฟ้าที่มืดครึ้มไม่ได้ตกลงมาเป็นน้ำฝนแต่กลับกลายเป็นกบปลาหรือแม้แต่แมงมุมนับล้านตัว นี่คือปรากฏการณ์ฝนสัตว์ที่เกิดขึ้นจริงทั่วโลก และวิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรากฏการณ์ฝนสัตว์มีการบันทึกมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันครับที่โด่งดังที่สุดคือที่เมืองโยโรประเทศฮอนดูรัส ซึ่งมีปรากฏการณ์ฝนปลาเกิดขึ้นแทบทุกปีจนกลายเป็นเทศกาลประจำเมืองไปแล้วหรือในปี สองพันสิบห้า ที่ออสเตรเลียชาวเมืองต้องช็อกเมื่อพบว่ามีแมงมุมนับล้านตัวร่วงหล่นลงมาจากฟ้าจนปกคลุมพื้นดินเป็นสีขาวราวกับหิมะ แต่นี่ไม่ใช่หิมะครับ มันคือฝูงแมงมุมที่มีชีวิต นักวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายว่านี่อาจเกิดจากพายุนาคเล่นน้ำ หรือ waterspout ที่หมุนวนจนดูดสิ่งมีชีวิตจากน้ำขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วไปตกลงในที่ไกลๆครับ แต่นั่นก็มีช่องโหว่ใหญ่มากครับ เพราะถ้าพายุดูดขึ้นไปจริงๆทำไมสิ่งที่ตกลงมาถึงมีแค่สัตว์ชนิดเดียว เสมอ เช่นตกลงมาแต่กบอย่างเดียว โดยไม่มีสาหร่ายดินหรือปลาชนิดอื่นปนมาเลย ราวกับว่ามีบางอย่างทำหน้าที่ คัดกรอง พวกมันอยู่บนชั้นบรรยากาศ ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือบางครั้งสัตว์ที่ตกลงมายังมีชีวิตอยู่และว่ายน้ำต่อได้ทันที แต่บางครั้งพวกมันกลับร่วงลงมาในสภาพ แช่แข็ง หรือแม้แต่ร่างที่ฉีกขาดเหลือเพียงชิ้นส่วนเนื้อเยื่อ ปรากฏการณ์นี้ท้าทายทุกกฎของฟิสิกส์และอุตุนิยมวิทยา เพราะไม่มีใครเคยบันทึกภาพจังหวะที่พายุดูดสัตว์ขึ้นไปได้แบบจะๆเลยสักครั้งฝนสัตว์จึงยังคงเป็นปริศนาที่ชวนให้เราสงสัยว่า บนท้องฟ้านั้นมีกลไกอะไรที่ซ่อนอยู่กันแน่ ถ้าวันหนึ่งคุณเดินออกจากบ้านแล้ว เจอฝนสัตว์ คุณจะวิ่งหนีหรือจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย คอมเมนต์บอกเรื่องไม่เล่า หน่อยครับแล้วไปต่อที่อันดับที่สี่ สัญญาณวิทยุจากอวกาศที่ส่งมาเพียงครั้งเดียว และหายไปตลอดกาล ใต้มหาสมุทรที่ลึกที่สุดมีบางอย่างส่งเสียงคำรามที่ดังไปไกลกว่า ห้าพัน กิโลเมตร มันคือเสียงของสัตว์ประหลาดหรือความลับที่โลกพยายามปกปิดกันแน่ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐ หรือ เอ็น โอ เอ เอ ได้บันทึกเสียงประหลาดผ่านไมโครโฟนใต้น้ำที่กระจายอยู่ทั่วโลกครับ เสียงนี้มีลักษณะทุ้มต่ำและมีความถี่สม่ำเสมอ แต่ที่น่าตกใจคือความดังของมันครับ เพราะเซ็นเซอร์ที่อยู่ห่างกันกว่า ห้าพัน กิโลเมตร สามารถจับเสียงเดียวกันนี้ได้พร้อมกัน ซึ่งความดังระดับนี้ไม่มีสัตว์ชนิดไหนบนโลกทำได้ครับ นักวิทยาศาสตร์พยายามวิเคราะห์เสียงที่ชื่อว่า The Bloop นี้อย่างหนักครับ หากเทียบกับวาฬสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เสียงของมันยังดังไม่ถึงครึ่งของ The Bloop เลยด้วยซ้ำ ทำให้เกิดทฤษฎีว่าใต้ทะเลลึกอาจมีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ย้าย ที่มนุษย์ยังไม่เคยค้นพบหรืออาจจะเป็นคราเคนในตำนานที่มีขนาดใหญ่เท่ากับเกาะหนึ่งพ่นเสียงคำรามออกมาจากความมืดมิดที่แสงเข้าไม่ถึง หลายปีต่อมา เอ็น โอ เอ เอ พยายามสรุปว่ามันอาจเป็นเพียงเสียงของภูเขาน้ำแข็งที่แตกร้าว หรือ earthquake ครับ แต่นักวิจัยหลายคนยังไม่ปักใจเชื่อเพราะรูปแบบคลื่นเสียงของ The Bloop มันมีลักษณะคล้ายกับเสียงจากการเปล่งออกมาของสิ่งมีชีวิตมากกว่าเสียงวัตถุแตกหัก และที่น่าขนลุกที่สุดคือจุดที่พบเสียงนี้ดันอยู่ใกล้กับพิกัดเมืองลึกลับ อาร์ แอล วาย อี เอช ในนิยายของ เอช พี Lovecraft ที่กล่าวว่าเป็นที่หลับไหลของอสูรกายคตูลูแบบแป๊ะๆใต้ทะเลลึกที่เราสำรวจไปได้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่า The Bloop คือเสียงของธรรมชาติ หรือเป็นเสียงเตือนจากบางอย่างที่กำลังจะตื่นขึ้น คอมเมนต์บอกเรื่องไม่เล่าหน่อยครับแล้วไปต่อที่อันดับที่เจ็ด ป่าประหลาดที่ต้นไม้ทุกลำต้นพร้อมใจกัน โค้งงออย่างเป็นปริศนา ถ้ามีใครบางคนจากกาแล็กซี่อื่นส่งข้อความหาเราเพียงครั้งเดียว แล้วหายไปตลอดกาล นี่คือเรื่องจริงของสัญญาณว้าว หลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดที่อาจพิสูจน์ได้ว่า เราไม่ได้อยู่ลำพังในจักรวาลนี้ วันที่ สิบห้า สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นักกล้องโทรทัศน์ วิทยุบิ๊ก ในรัฐโอไฮโอนักดาราศาสตร์ เจอรี่เอแมนกำลังสแกนคลื่นวิทยุจากอวกาศตามปกติครับ แต่จู่ๆเขาก็พบสัญญาณประหลาดที่รุนแรงกว่าคลื่นรบกวนทั่วไปถึง สามสิบ เท่า มันเป็นคลื่นความถี่ หนึ่งสี่สองศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นคลื่นที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า มนุษย์ต่างดาว น่าจะใช้ติดต่อสื่อสารเขาตกใจมาก จนต้องวงกลมรหัสสัญญาณนั้นแล้วเขียนคำว่าว้าว ลงไปบนกระดาษครับ สัญญาณนี้มีความยาวต่อเนื่อง เจ็ดสิบสอง วินาทีพอดีครับ และที่น่าทึ่งคือมันไม่ได้มาจากดาวเคราะห์ดวงไหน ในระบบสุริยะของเรา แต่มันมาจากกลุ่มดาวคนยิงธนูที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยปีแสง นักวิทยาศาสตร์ พยายามตัดทิ้งทุกทฤษฎีทั้งสัญญาณจากดาวเทียมดาวหางหรือการสะท้อนจากพื้นโลก แต่ไม่มีอะไรอธิบายความแรงและความถี่ที่แป๊กขนาดนี้ได้เลย สัญญาณว้าวจึงดูเหมือน ความตั้งใจของใครบางคนที่ส่งมาทักทายเราครับ สิ่งที่ทำให้นักดาราศาสตร์ต้องปวดหัวที่สุดคือ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมามนุษย์พยายามเจาะจานดาวเทียมไปที่พิกัดเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่านับพันครั้งแต่กลับไม่มีสัญญาณใดๆส่งกลับมาอีกเลยครับราวกับว่าเจ้าของสัญญาณนั้นได้ย้ายถิ่นฐานไปแล้ว หรือแค่อยากจะบอกเราว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ เพียงครั้งเดียวแล้วจากไป สัญญาณว้าว จึงยังคงเป็นปริศนาที่ทิ้งคำถามคาใจมนุษยชาติ มานานกว่า สี่สิบ ปีว่าตกลงนั่นคือคำทักทาย หรือเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากอดีตที่สูญหายไปแล้ว ถ้าคุณเป็นคนได้รับสัญญาณนั้น คุณจะตอบกลับไปว่าอะไร คอมเมนต์บอกเรื่องไม่เล่า หน่อยครับแล้ว เตรียมพบกับอันดับที่สาม แสงสว่างปริศนาบนท้องฟ้าที่เปลี่ยนทั้งหมู่บ้านให้กลายเป็นพยานลึกลับ จะเป็นอย่างไรถ้าก้อนหินหนักกว่า สามร้อย กิโลกรัมสามารถเดินได้เองเป็นระยะทางนับร้อยเมตร โดยที่ไม่มีใครเห็นและไม่มีเครื่องจักรใดๆช่วยเหลือ นี่คือปริศนาแห่งหุบเขามรณะที่หลอกหลอนนักวิทยาศาสตร์มาเกือบศตวรรษ ณ เรสแทรกพายา เรสแทรกพายา ลานทะเลทรายที่แห้งแล้งและราบเรียบที่สุด ในอุทยานแห่งชาติ เดทวันเล่สหรัฐอเมริกามีปรากฏการณ์ที่หาคำตอบไม่ได้เกิดขึ้นครับก้อนหินขนาดน้อยใหญ่ ที่นี่ไม่ได้อยู่นิ่งๆ แต่มันกลับเคลื่อนที่ได้เองทิ้งร่องรอยการลากยาวไว้บนพื้นดินที่แข็งตัวร่องรอยบางเส้นยาวกว่า สองร้อยห้าสิบ เมตร และบางครั้งมันยังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือหักศอกได้อย่างน่ามหัศจรรย์ครับ นักวิจัยพยายามหาคำตอบนานหลายสิบปีครับบ้างก็บอกว่าเป็นแรงลมมหาศาลที่พัดหินให้ขยับบ้างก็บอกว่าเป็นฝีมือของแม่เหล็กไฟฟ้าใต้ดิน หรือแม้แต่พลังงานจากนอกโลก จนกระทั่งในปี สองพันสิบสี่ มีทีมวิจัยพบว่าในช่วงฤดูหนาวที่หายาก พื้นดินจะมีแผ่นน้ำแข็งบางๆปกคลุม และลมอาจจะพัดแผ่นน้ำแข็งเหล่านั้นพาหินเคลื่อนที่ไป แต่นั่นก็อธิบายไม่ได้ทั้งหมดครับ เพราะหินบางก้อนที่หนักพอๆกับรถมอเตอร์ไซค์มันเคลื่อนที่ผ่านทางโค้งที่ซับซ้อนเกินกว่าแรงลม และน้ำแข็งจะทำได้ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือจนถึงวินาทีนี้ยังไม่มีมนุษย์คนไหนเคยเห็นมันขยับต่อหน้าต่อตา เลยแม้แต่คนเดียวครับกล้องทำแลบอาจจะบันทึกรอยที่เกิดขึ้นใหม่ ได้แต่จังหวะการเคลื่อนที่ของหินยักษ์ย้ายเหล่านี้ยังคงเป็นความลับที่มันเลือกจะทำเฉพาะตอนที่ไม่มีใครเฝ้าดู ปรากฏการณ์นี้จึงยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของธรรมชาติที่พิสูจน์ว่าโลกของเรามีกลไก บางอย่างที่ลึกลับเกินกว่าเราจะเข้าใจ หรือหินเหล่านี้จะมีชีวิตในแบบที่เราไม่รู้จัก คุณคิดว่าพลังงานอะไรที่อยู่เบื้องหลังการเดินทางของหินเหล่านี้ คอมเมนต์บอกเรื่องไม่เล่า หน่อยครับแล้วไปต่อที่อันดับที่ห้า ปรากฏการณ์ฝนสัตว์ เมื่อท้องฟ้าไม่ได้ตกลงมาแค่เม็ดน้ำ มาถึงอันดับที่หนึ่งของเราครับ จะเป็นอย่างไร ถ้าจู่ๆมีคนมายืนยันว่าเขามาจากประเทศที่คุณไม่เคยได้ยินชื่อ และมันไม่มีอยู่บนแผนที่โลก นี่คือเรื่องจริงของชายจากเทเรตผู้เดินทางข้ามมิติมาติดอยู่ในโลกของเรา ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ณ สนามบินฮาเนดะประเทศญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองต้องพบกับชายผิวขาวท่าทางภูมิฐานคนหนึ่งครับ เขาเดินทางมาเพื่อทำธุรกิจตามปกติ แต่ความโกลาหลเกิดขึ้นเมื่อเขาบอกว่าเขามาจากประเทศเทเรทาเรตเจ้าหน้าที่พยายามหาชื่อนี้ในแผนที่แต่กลับไม่พบ เมื่อชายคนนั้นชี้ไปที่แผนที่โลกเขากลับชี้ไปยังพื้นที่ที่เป็นประเทศอันดอร่าในปัจจุบัน พร้อมกับโวยวายด้วยความตกใจว่าทำไมชื่อประเทศของเขาถึงหายไป สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือหลักฐานที่เขาพกมาครับ พาสปอร์ตของเขามีตราประทับของประเทศเทเรอย่างถูกต้องมีตราประทับการเดินทางไปหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงญี่ปุ่นในปีก่อนๆ ด้วยแถมเขายังพกเงินสกุลต่างๆ และเอกสารธุรกิจที่ดูเป็นของจริงทุกประการ เจ้าหน้าที่ตัดสินใจกักตัวเขาไว้ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง โดยมีตำรวจเฝ้าหน้าห้องอย่างแน่นหนา เพื่อรอการตรวจสอบข้อมูลในเช้าวันถัดไป แต่พอรุ่งเช้ามาถึงเรื่องที่ช็อกโลกยิ่งกว่าก็เกิดขึ้นครับ เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดห้องเข้าไปกลับพบว่า ห้องว่างเปล่า ชายจากเทเรสหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทั้งที่ห้องอยู่บนตึกสูง และไม่มีระเบียงหน้าต่างถูกล็อกจากด้านในและตำรวจที่เฝ้าหน้าประตูยืนยันว่าไม่มีใครเดินออกมาแม้แต่คนเดียว ไม่ใช่แค่ตัวเขาที่หายไปนะครับ แต่เอกสารทั้งหมดรวมถึงพาสปอร์ตที่เจ้าหน้าที่ยึดไว้ในตู้เซฟของสนามบิน ก็หายสาบสูญไปด้วยเช่นกัน ทฤษฎีเดียวที่พอจะอธิบายได้คือเขาอาจเป็นผู้ที่พลัดหลงมาจากมิติขนาน ที่ซึ่งประเทศเทเรสมีอยู่จริง คุณล่ะครับเชื่อเรื่องมิติขนานไหม หรือคุณคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่แผนลวงโลกที่แนบเนียนที่สุด คอมเมนต์บอกเรื่องไม่เล่า หน่อยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ